สวัสดีครับ ก็ตัววันนี้มาพบกันกับตัวเจ้า Lenovo อ้าวไม่ใช่สิจริงๆแล้วด้านหลังจะเห็นว่าเป็น True นะครับ 4G LTE นั่นเองนะครับ เป็นรุ่น Lenovo A6000 หรือว่าที่ทางได้จับมือกับทาง True Move H นะครับทาง True นะครับก็เป็นรุ่นหนึ่งที่ราคาพิเศษสุดเลยนะ 4,590 บาทนะครับ True Lenovo 4G นะครับ ซึ่งตัวนี้ น่าสนใจมากเพราะว่าสเปคกับราคาเนี่ยค่อนข้างคุ้มค่านะครับ แล้ววันนี้ผมก็พามาดูตัวซอฟต์แวร์กันแล้วกัน ตัวนี้คือที่คุ้มค่าครับเพราะว่าเขามีตัวโปรโมชั่นนะครับตัวตอนนี้แล้วตอนนี้คือมีราคาพิเศษสุดด้วย โปรโมทเอาไว้ที่ 2,090 บาทเท่านั้นเองนะครับ ก็อาจจะต้องติดแพ็กเกจนะครับ ต่างๆก็ว่ากันไปนะครับ แพ็กเกจต่างๆก็มีให้เลือกนะครับ ก็อาจจะต้องดูตรวจสอบที่หน้าเว็บหรือ ที่หน้า ช็อปอีกทีหนึ่งนะครับผมที่สำหรับการสั่งซื้อ นี่เข้ามาก็เห็นว่าเป็น UI แบบนี้เลยนะครับ UI ก็จะคล้ายๆกับจริงๆต้องบอกว่าเหมือนกับหัวเว่ย นั่นเองนะครับเหมือนกับหัวเว่ยนะครับ ตัวนี้รองรับ2ซิมนะครับจะเห็นว่าตอนเรา ปึ๊บหน้า lock screen จะเห็นว่าตรงด้านล่างจะบอกว่าเครือข่ายเป็นยังไงบ้างนี่ครับ True กับ TH 3G Plus นะครับ แล้วก็ ปึ๊บ อ้าว ไม่ใช่สินี่ไง เดี๋ยวลองเปิดดูด้าน ในใช้ได้ใช่ไหม เปิดเครื่องดูนะครับ นี่ ซิมเดียวต่างหาก ขออภัยที่ข้อมูลผิดพลาดพอดีเห็นตัว เครื่องนะครับ ด้านหน้าที่บอกนะครับ แต่ว่านี่คือซิมเดียวแล้วใส่ micro SD ได้นั่นเองนะครับ ผมก็จำได้ว่าซิมเดียวแหละ แต่ว่าพอดีตะกี้เห็นตัว UI นะ มันก็นึกว่า2ซิม ซึ่งขึ้นเป็น True 3G Plus กับ TH 3G Plus นะครับ กรุณาอย่าเข้าใจผิดเหมือนผม โอเค ซึ่งตัว นี้ UI ครับจะเห็นว่า ก็ลื่นดีนะครับ อันนี้คือผมมีลงแอปเอาไว้บ้างแล้วนะครับ ซึ่งจริง default เนี่ย อย่างเช่น ตัวพวกนี้ก็จะเป็น default หมดเลย ตัวนี้ไม่มีแอป drawer นะครับ นั่นหมายถึงเขาจะจัดเป็นหมวดหมู่เอาไว้ให้ เช่น Tool นะครับ มีแอปอะไรบ้างที่น่าสนใจนะครับ ก็ตามนี้เลย เครื่องคิดเลข เครื่องบันทึกเสียงนาฬิกา วิทยุ Hotspot นะครับ แล้วก็ Evernote Social ก็จะมีFacebook Twitter Skype ให้นะครับ มีเกมลงมาให้ด้วยนะครับ Real Football นะครับ Google Service ต่างๆ เรียกดูไฟล์ File Explorer มีครบนะ มี widget ของตัว Facebook อยู่ด้านบนด้วยนะครับ ตัว True Vision Anywhere นะครับ ก็จะมีแอปมาให้เลยนะครับ รวมถึง True App ต่างๆ เพียบนะครับ H Pack H Travel True Cloud True Music True Move True TV True You Good Game iService แล้วก็ HTV iService เนี่ยผมค่อนข้างชอบมาก เพราะว่าสามารถตรวจสอบแพ็กเกจและอื่นๆได้ในทันทีเลย อันนี้สะดวกมากมายนะครับ ก็คือหากเรามี Account ของ True อยู่เยอะๆเนี่ยก็สามารถที่จะดู Account ได้นะครับ ว่าเรามีอยู่อะไรอยู่บ้างครับ มีตังค้างจ่ายอยู่หรือเปล่า ถ้ามีก็จ่ายซะนั่นเองนะครับ ง่ายๆ Google Service ครบๆนะครับ แอปต่างๆ เช่น ค้นหาด้วยเสียงตัวนี้ตัว True Lenovo 4G ก็คือจะมีระบบ Dolby Surround นะครับ ก็จะมีพวกคุณภาพของเสียงเนี่ยสามารถที่จะปรับแต่งได้นะครับ ในการใช้งานเล่นเกม ฟังเพลง หรือว่าจะชมภาพยนตร์ก็แล้วแต่นะครับ ก็เปิด Dolby เนี่ยเสียงคุณภาพเสียงก็จะดีขึ้นนะครับ มี Textbook นะครับ Sync It Share It นะครับ ธีมนะครับผู้ติดต่อพวกนี้จะลงเองหมดแล้ว ที่เหลือข้างหลังนี่ลงเองหมดแล้วครับปึ๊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 บไม่เกี่ยว จะมีแค่ประมาณผู้ติดต่อ ด้านล่างจะมีโทรศัพท์การส่งข้อความโครมต้องถ่ายรูปนะครับ ไปดูการตั้งค่ากันหน่อย ตัว Android ที่มาพร้อมกับรุ่นนี้นะครับ ยังเป็น เดี๋ยวดูข้อมูลอุปกรณ์มีไหมเป็น 4.4.4 นะครับ เป็น Lenovo A6000-I นะครับ ก็น่ายังน่าเสียดายอยู่ที่ว่าเป็น 4.4.4 นะครับ ก็ถ้าหากเป็นอัปเกรดเป็นเวอร์ชัน5.0 ได้ก็จะดีมากนะครับ CPU เป็น Quad Core RAM 1 GB พื้นที่ ROM 8 GB นะครับ ตัวไอคอนต่างๆนะครับ จะธีมหรือไอคอนต่างๆก็ทำได้สวยงามดีนะครับ ดูสบายตา นี่ระบบ Dolby ที่ตะกี้เราเห็นนะครับ เราก็เข้ามาเลือกได้ในการตั้งค่าอีกครั้งหนึ่งนะครับ หรือในไอคอนอยู่ด้านหน้านะครับ โปรไฟล์เสียงก็จะมีตั้งโปรไฟล์ได้นะครับ การแสดงผลไม่ได้มีอะไรแตกต่างนะครับผม ที่เก็บข้อมูล ตอนนี้ก็คือจริงๆแล้วสามารถตั้งได้นะครับ ถ้าหากเรามีตัวmicro SD ที่ภายนอกที่ใส่เพิ่มนะครับเดี๋ยวผมลองใส่เพิ่มดูดีกว่านะครับ ว่าใส่เพิ่มแล้ว default เนี่ยมันจะกลายเป็นอ๋อไม่ได้ด้วยต้องแกะก่อนไหมอ๋อดันทุลังเสียบไปซะอย่างนั้น ขออภัย เดี๋ยวลองดูครับว่าได้หรือเปล่า อันนี้คือเราสามารถที่จะ manage เรื่อง RAM ได้นะครับ จริง RAM เนี่ย1กิกเหลือเท่าไหร่เนี่ย57 เมกเพราะว่า อาจ <coughs> จะต้อง clean กด clean RAM นะครับเหลือใช้เนี่ยครับ220นำปล่อยได้เท่านี้ เหลืออีกตะกี้เท่าไหร่เอ่ย237 เมกนะครับถ้าเห็นนะครับในภาพ ถือว่าแรมก็ใช้ไปค่อนข้างเยอะเหมือนกันแรมจากแรม1กิก เราเข้ามาที่การตั้งค่านะครับ เข้าไปที่ตะกี้นี้ แอปพลิเคชันที่เก็บข้อมูลนะครับ อ้าวเห็นแต่แค่ที่เก็บข้อมูลภายในดังนั้นก็ต้อง restart ตัวเองใหม่นะครับ โอเคแต่คาดว่าถ้าเป็นแบบนี้นะครับถ้าตัวการ์ดใช้งานได้เนี่ยก็จะสามารถเลือก ตั้งค่า ที่เก็บข้อมูลไปที่ SD card ได้นะครับ micro SD ได้ แบตเตอรี่นะครับก็ใช้งานมาโอ้ 83% ไม่ได้ชาร์จนะครับ ก็ใช้บ้างไม่ได้ใช้บ้างอันนี้ไม่ค่อยได้ใช้ก็ใช้ standby ได้ยาวนานเลยนะครับผม สามารถตั้งค่าเป็นแสดงแบตเตอรี่เป็นเปอร์เซ็นต์ได้ แอปพลิเคชัน การจัดการแอปพลิเคชันกับเลือกตำแหน่งที่ต้องการนะครับ จะเห็นว่าตัวพื้นที่ที่เหลืออยู่นะครับตอนนี้จริงๆผมลงไปค่อนข้างพอสมควรแล้วเราจะไม่เห็นมีตัว SD ที่ใส่ไว้นะครับ micro SD ที่ใส่ไว้ก็จะเหลือเท่านี้ ใช้งานไปแล้ว 2.1 นะครับว่างอยู่ 2.6 รวมกันเป็น 4.7 กิกนะครับที่สามารถใช้งานได้นะครับ อันนี้ที่เรารู้แล้วที่กำลังใช้งานทั้งหมดนะครับ ก็อยู่เท่านี้ ตำแหน่งที่ต้องการตรงนี้นะครับจะเห็นว่าสามารถเลือกตำแหน่งที่ต้องการได้นะครับว่าเป็นที่จะเก็บข้อมูลภายในหรือว่าเป็นตัวที่การ์ดนะครับผม มาตั้งค่าตรงนี้นะครับใครที่ มองว่าตัวรอมมันอาจจะน้อยไปหน่อยพื้นที่น้อยนะครับก็ต้องไปซื้อตัว micro SD นะครับซึ่งรองรับสูงสุดเนี่ย32 กิกนะครับสามารถใส่ได้ โอเค ที่เหลือก็ ไม่ได้มีอะไรพิเศษละตัวนี้คือพิเศษที่เป็นจริงๆก็คือเป็น Dolby นะครับ ตัว motion อื่นก็จะไม่ได้มีอะไรนะครับมาดูเรื่องกล้องต่อเนื่องกันเลยแล้วกันนะครับผม กล้องนะครับ เป็นกล้องหน้าพอดี กล้องเนี่ย ปึ๊บโอ้โหแฟลช ปึ๊บ สว่างนะครับ ภาพจะไม่สว่างแต่ว่าแฟลชเนี่ยสว่างสว่าง สว่างมากเลยทีเดียวนะครับก็ได้ภาพที่ดีนะครับ ต้องลองดูเรื่อง คุณภาพของรูปอีกทีหนึ่ง ในการใช้งานอันนี้แฟลชนะครับ HDR ลองเปิดดูนะครับ จะเห็นว่ามันเก็บเป็น2ภาพนะครับชึบชึบต้องใช้เวลานิดนึงนะครับ อันนี้ก็มี delay อยู่นิดนึงเหมือนกัน มีเรื่องการตั้งค่านี่การตั้งค่าก็คือจะมีโหมดวิดีโอกับเป็นพาโนรามาเท่านั้นเองนะครับ ฟังก์ชันในการถ่ายภาพไม่ได้มีอะไรเยอะมากมายนัก แล้วก็จะมีการตั้งค่าเห็นว่า เนี่ยครับ เวลาเราใช้แบบนี้แนวนอนเนี่ย เมนูมันก็ไม่ได้เป็นแนวนอนด้วยนะครับ เพราะอาจจะเนื่องจากภาษาไทยด้วยนะครับ ตำแหน่งตัวกล้องนี่คือด้านหลัง 8 ล้านนะครับ ด้านหน้า 2 ล้านนะครับ เป็น fix focus แต่ด้านหลังนี่คือเป็น auto focus มีแฟลชนะครับตะกี้ที่สว่างสว่างสว่างเลยนะครับ สามารถ ไปที่ SD card ได้นะครับ ถ้าเปิดอยู่นะครับ ตำแหน่งหน่วยความจำเวลาเซฟภาพนะครับ Focus Sound ต้องใช้ Focus Sound ด้วยไหมปิดก็ปิดไว้นะครับ เราไม่มี เสียงนะครับ Auto HDR เปิดหรือปิดทำงานนะครับ จริงๆมันสามารถที่จะตั้ง Auto ได้ด้วย ถ่ายต่อเนื่องก็ได้นะครับ นับถอยหลังนะครับ Shutter Shutter Lag นะครับ การตั้งค่ารายละเอียดของการใช้งานกล้องนะครับ จะมี AF แฟลชตึ๊บตึ๊บความชัดเจนความคมชัดต่างๆ ค่าเฉลี่ยเฟรม อันนี้ตั้งค่าได้ เอฟเฟกต์สีไม่มีนะครับ การพวกจำนวนเฮิร์ตซ์นะครับ 50 เฮิร์ตซ์ 60 เฮิร์ตซ์ตั้งได้นะครับ ISO ก็ตั้งได้เช่นกันถึง 800 นะครับ Auto Focus ลดตาแดงก็มีให้ใช้งานนะครับ ในการใช้งานกล้อง อันนี้ไม่สามารถเข้าใช้งานตัว SD card ได้ ก็ไม่เป็นไรนะครับ โอเค ส่วนชัตเตอร์อย่างที่เห็นครับว่าถ้าเป็นปกติเนี่ย auto focus ปึ้ง อ๋อ พอดีเลยผมไม่เซตเป็น SD มันเลยถ่ายไม่ได้เดี๋ยวนะ ขออนุญาตเป็น ตำแหน่งโทรศัพท์นะครับ ลองถ่ายดูได้ไหม มันก็ต้อง auto focus นิดนึงนะครับ เห็นว่า เท่านี้เลยนะครับ เห็นว่าชัตเตอร์ก็ไม่ได้ช้ามากนะครับ โอเค ส่วนกล้องด้านหน้านะครับ มีอะไรบ้างเดี๋ยวมาดูกัน กล้องด้านหน้า ก็ตามนี้เลยนะครับ ก็จะ detect หน้าตาเราด้วยครับ มีเห็น detect ตา detect ปากด้วยนะครับ แล้วก็ HDR นะครับ เปิดได้ ก็ใช้เวลานิดนึงนะครับ โอเค ก็จะเก็บ2ช็อตเหมือนกันนะครับ ตัวภาพถ่ายนะครับ ก็จะมีเรื่องของโหมดวิดีโอกับภาพถ่ายธรรมดานะครับ แล้วก็ ขนาด 2 ล้านนะครับ ความละเอียดต่างๆเมนูก็ตามนี้เลยนะครับ ตรวจจับใบหน้าได้ นี่เปิดอยู่นะครับ แต่ว่าถ้าเปิดจับตรวจจับใบหน้าแล้วเปิดไว้แล้วเนี่ย ก็ไม่สามารถทำอย่างอื่นที่ปรับตั้งค่าได้นะครับ เห็นว่านี่ การเปิดเส้นลดตาแดงเปิดใช้งานหรือเปล่า เปิดได้นะ ก็ตามนี้ครับ หลักๆของตัว Lenovo นะครับ True Lenovo 4G LTE 5.0 นะครับ ขนาดหน้าจอ 5 นิ้ว โดยภาพรวมแล้วใช้ได้เร็วนะครับ รองรับ LTE 4G ด้วย ของค่าย True Move H นะครับผม ก็เป็นภาพรวมๆแล้วนะครับสำหรับ True Lenovo 4G LTE 5.0 นะครับ ขอบคุณที่ติดตามชมกันมากเลยนะครับผม มีอะไรก็คอมเมนต์ไว้ได้นะ ผิดพลาดยังไงก็ขออภัยด้วย สวัสดีครับ